เปอร์เซ็นต์ และก็คาร์โบไฮเดรตนะคะต้องไม่มากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กากต้องไม่มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ก็คือเพื่อนๆสามารถเอาไปเลือกตามข้างบรรจุภัณฑ์ของแต่ละแบรนด์ได้เลยนะคะ ข้อสามนะคะ อันนี้สำคัญเลยคือวันผลิตกับวันหมดอายุ เพื่อนๆคงรู้กันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าหมออยากจะย้ำเตือนนิดนึงให้เพื่อนๆดูก่อนที่จะซื้อนะคะ ข้อสี่นะคะนี้เป็นเลขทะเบียนอาหารสัตว์นะคะ ก็คล้ายๆอย.ของอาหารคนเลย ก็อยากให้เพื่อนๆดูว่าเออแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อที่เพื่อนๆซื้อเนี่ยได้รับมาตรฐานผ่านการรับรองไหมนะคะ เพราะว่าถ้าผ่านการรับรองแล้วเนี่ยมันจะปลอดภัยสะอาด อันนี้มั่นใจได้เลยค่ะ สามารถซื้อได้ ข้อห้านะคะ อันนี้เป็นมาตรฐาน เอ เอ เอฟ ซี โอ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานของอเมริกาเลยที่เขากำหนดไว้คล้ายๆอย.ของบ้านเราเลย จะเกี่ยวกับพวกอาหารสัตว์โดยเฉพาะนะคะ ข้อหกนะคะ ข้อสุดท้ายแล้ว อันนี้เป็นปริมาณการให้อาหารต่อวันนะคะ ก็เพื่อนๆดูข้างซองได้เลย แต่ละแบรนด์เขาก็จะกำหนดมาว่าน้องน้ำหนักเท่านี้ อายุเท่านี้ควรกินกี่กรัมต่อวัน แต่ว่าถ้าเจ้าของกังวลว่ากลัวน้องกินตามข้างซองแล้วจะอ้วน ก็สามารถลดปริมาณลงได้